สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่บนโต๊ะนะคะ ก็คือเซเลอร์มูนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะคุ้นเคยกับเซเลอร์มูนเนี่ยมานานมากแล้วล่ะ กี่ปีแล้วก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ วันนี้นะคะเขาครบรอบ 20 ปีเซเลอร์มูนตอนนี้ก็น่าจะประมาณอายุ 34 แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น first edition bonus นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวกันเต็มๆ ซึ่งตัวนี้นะคะ พอเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามีเจ้าแมวลูน่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าให้เลือกได้หลายแบบเลย มีทั้งหน้าร้องไห้นะคะ หน้ายิ้ม แล้วก็มีทั้งเป็นแบบมีรัดเกล้าด้วย แล้วก็ไม่มีรัดเกล้า ส่วนมือนะคะก็จะมีมาให้หลายแบบเลยทีเดียว เดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่านะคะว่า สามารถเล่นอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วอ๋อแล้วก็ข้างล่างนะคะเขาก็จะมีฐานให้ด้วย น่ารักมากเลยล่ะ เป็นหัวใจ เห็นไหมเอ่ย เป็นหัวใจ ตัวนี้นะคะ ดึงออกมาแล้ว นี่นะคะ ก็ นี่นะคะ ซึ่งจะบอกว่าในคอลเลกชันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เซเลอร์มูนเพียงแค่ตัวเดียว รู้สึกจะมีครบอยู่ ทั้ง 5 เซเลอร์เลย ไม่ว่าจะเป็นเซเลอร์มาเซเลอร์วีนัสเซเลอร์จูปิเตอร์เซเลอร์เมอร์คิวรีนะคะ แล้วก็อะไรอีกนั่นแหละ 5 ตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าเจ้าลูน่าเนี่ยยืนได้หรือเปล่า นี่นะคะสามารถยืนได้ด้วยก็ไว้ข้างๆเซเลอร์มูน แล้วคาถานี้นะคะเขาก็จะมีมาให้ถึง 2 อันด้วยกัน ตัวหน้านะคะ อันนี้ทั้งแถบเลย สามารถที่จะนำออกมาเปลี่ยนได้ ค่ะสำหรับเซเลอร์มูนตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดัดแขนดัดขาได้นะคะ รวมถึงตัวมือนี้ด้วย ผมก็สามารถดึงออกมาได้เช่นกันนะคะ สำหรับที่มือนะคะก็มีตัวให้เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนง่ายๆมากเลยเพียงแค่ดึงออกมาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นั่นเอง แต่ว่าตัวล็อกนะคะ อาจจะล็อกไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ นี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้มาด้วยแพนเค้กนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น น่าจะเป็นตัวพลังนะคะสำหรับใช้กับ หน้ากากตัวนี้นะคะที่ไม่มีรัดเกล้า รู้สึกว่าจะเป็นพลัง มูนเทียร่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยแหละถ้าจำไม่ผิดนะคะนี่ เรียกว่าก็เก็บรายละเอียดได้ครบนะคะ หลายหลายอย่างเลย ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเซเลอร์มูนก็อย่าลืมหามาสะสมกันนะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปว่ามีครบทั้งหมดเนี่ย5ตัว ฉลองครบรอบ 20 ปีของเซเลอร์มูนค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ พบกันใน Toy Stuff ค่ะ บ๊ายบาย